สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่น้องๆชาว GE หนึ่งหนึ่งสี่ นะคะ แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวมกรุงเทพนะคะ วันนี้นะคะพวกเรา by Godzilla จิ้มแจ่วนะคะ จะพาไปดูวิธีการใช้ห้องน้ำนะคะ ที่ถูกสุขลักษณะค่ะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่เคยใช้ห้องน้ำตามสุขถูกสุขลักษณะนะคะ ก็ตามพวกเราไปได้เลยค่ะ เฮ้ยทำไมใช้ห้องน้ำแล้วไม่กดกันเลยวะ จำไว้นะคะเพื่อนๆหลังจากใช้ห้องน้ำแล้วนะคะ ก็ต้องกดชักโครกให้เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อี สกปรกอ่ะ นี่นะคะต้องทิ้งที่ถุงวิธีแบบนี้นะคะ หยิบถุงนะคะที่อยู่ข้างหลังค่ะ ห่อแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะค่ะ แล้วก็ทิ้งค่ะ แค่นี้เองค่ะ ง่ายๆนิดเดียวเองนะคะ
เฮ้ยทำไมเนี่ยมันเปียกรู้ไหมล้างให้มันค่อยๆสิเนี่ยค่อยๆมันจะได้ไม่เปียกคนอื่นเขา
เฮ้ยทำอะไรอ่ะมันสกปรกรู้ไหมเนี่ยเดี๋ยวมันเปียก
รองเท้ามันเลย
จะทำอะไร ไปล้างที่อื่นสกปรกเก็บเลย
โอเคโอเค
ไป
เฮ้ยทำไมหน้ามันจังเลยอ่ะ โห เฮ้ยทำอะไรอ่ะ ทำไมเนี่ยทำให้พื้นสกปรกนะ มันสกปรกแม่บ้านเขาก็มาทำความสะอาด เช็ดหรือเปล่า ที่หลังอย่าทำ โอ๊ยปวดท้อง โอ๊ยห้องน้ำไม่ว่างเลยว่ะ เอ้า ทำไมทำอย่างเงี้ย นะ เนี่ยมีชักโครกให้ใช้ดีๆก็ไม
ไม่ใช้อ่ะ ต้องนั่งลงไป นั่งดีๆ เออ อย่าเอาเท้าขึ้นไปเหยียบ สกปรก ทีหลังอ่ะ ค่ะ โอเค เราไปเข้าห้องน้ำมานะ
สวัสดีครับ เรามาจากกลุ่มก็อดซิลล่าจิ้มแจ่วนะครับวันนี้พวกเราก็จะมาสอนพี่ๆเพื่อนๆนะครับสำหรับการใช้ห้องน้ำให้ถูกวิธีนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนฮะ
เอเจ็ด
ห้อง
ครับ เอ เจ็ด
เอ เจ็ด เอเจ็ดตรงไหนครับ
เอ เจ็ด ห้องห้องน้ำตรงก่อนถึง
หน้าห้องน้ อ๋อใช่เขาบอกว่าประวัติที่นี่มันเป็นยังไงฮะ
ถึงศาลาพักใจ
พอรู้ประวัติไหมครับ เห็นบอกว่าอะไรนะ ขี้ดุมาก ไอ้ขี้ดุเอาว่าเป็นยังไงแล้วเข้าไปดูเลยนะครับไป เอาละครับ เราก็มาถึงห้องน้ำแล้วนะฮะ พอเดินเข้ามาปุ๊บเลยนะฮะ ดูสิครับ ใครกินครับ มึงใช่ไหม มึงกินแล้วมึงไม่เก็บใช่ไหมมึงดู ไอ้เหี้ยห้องน้ำดูดิ โอ้โห มันใช่เรื่องปะใช่ปะโอ้โหนะแค่อ่างล้างหน้าก็โดนได้มึงเอาไปเก็บดิ เอาไปเก็บดิ เออ โอ้โห อะไรวะ อ่านว่า นะ มาก็เจอขยะเลยครับ แล้วเราจะมาสอนการเขาเรียกอะไรอะล้างหน้าใช่ปะ
ล้างมือ
มือเอ้ย
ล้างมือล้างหน้า
ล้างมือล้างหน้า เออบางทีบางคนแบบล้างแล้วแม่งแบบเปื้อนอ่ะ แบบโหสงสารป้าก็ต้องมาเก็บเออเดี๋ยวถอดแว่นแป๊บนึง
อ๋อแบบเปื้อนเปื้อน ป้าเขาผ้าน้อย
เออนะขั้นแรกเว้ยต้องกดน้ำเบาๆนะครับ เราต้องกดน้ำประมาณแค่นี้
ก๊อกนี้มันเจ๋งหรือเปล่าดูดิเจ๋งป่ะ
นะฮะ นะฮะ กดน้ำนะครับเบาๆนะครับ คือคุณอย่าไปสลัดอย่างนี้นะฮะคุณสลัดอย่างนี้โดนกล้องนะ โดนโดนกล้องจริงก็พี่ เอาละล้างเบาๆนะครับ แล้วแล้ววิธีการล้างหน้านะฮะ คุณต้องค่อยๆอย่างนี้ฮะ
นะ สดชื่น
นะ
แบบผิดวิธียังไงครับแบบผิดวิธี
นะครับ แบบผิดใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะสาธิตแบบผิดให้ดูครับ
ครับ
ระวังกล้องเปียกน้ำ แบบผิดนะครับแบบโอ้ อ่าต่อไปนะครับ เราก็จะมาสอนวิธีสอนพี่น้องๆวิธีการฉี่ที่ถูกวิธีแล้วก็แบบไหนผิดแบบไหนถูกนะครับ จะได้รู้จักกัน
เอาเอ็นลุย
เรามีอุปกรณ์ครับ นะนี่ขวดน้ำ <laughs> ขวดน้ำเรามีเรามีหุ่นนะฮะตอนนี้
ขวดขวดน้ำนี่แทนอะไรครับ
ขวดน้ำนี่แทนน้อง <laughs> แทนน้องมึงอ่ะ น้องมึงใหญ่เท่านี้ไหม
โอ้ยใหญ่กว่านี้เยอะ
ไม่ทำอะไรนี่รายการกูเลทมากอ่ะนะครับ
เอาแบบถูกก่อน
เราเอาแบบถูกก่อนนะอ่าการฉี่ให้ถูกวิธีนะฮะอ่ะสมมติว่านี่นี่คือปลายปลายอะไรครับ
ปลาย ปลายปลายของผู้ชายน้องชาย
เฮ้ย โอเคเออ เออปลายเออปลาย
ไปขวดน้ำ
นะฮะเราต้องดูระยะห่างของมันนะครับ เราอย่าให้มันห่างใช่ป่ะถ้าห่างมากกว่าไอ้เหี้ยแม่งเดี๋ยว
ใช่
อ่ะมันมันจะ
เลอะ ไอ้เหี้ยแม่งเลอะด้านใต้แล้วแบบโอ้โหแม่ง
ใช่ใช่ มันดูมั่นใจในไซส์ของเรามากเลยถ้าเรายืนอย่างนี้
เออ เฮ้ยอิงกูคุ้นมากนะเว้ย
เอาแบบถูกเอาแบบถูก
ไม่ไม่ กูคุ้นกับฝามัน เอาไปเออเออระยะห่างก็ประมาณนี้นะครับเนี่ยคุณ ท่านผู้ชมต้องดูดีนะครับ
มันจะมันจะลงโถพอดี
มันจะลงโถพอดีคือปลายเนี่ยมันจะอยู่ข้างในแล้ว
แล้วก็จะไม่กระเด็น
ใช่แต่ถ้าแต่ถ้าปลายใกล้ไปแม่งเดี๋ยวเดี๋ยวมันสะท้อน มันจะสะท้อนใส่ใส่ปากคุณได้เออได้แต่ถ้า
ยืนให้พอดี
เออแต่ถ้าคุณคุณเอียงเงี้ย มันเลอะด้านข้างถ้าคุณเอียงสี่สิบห้าองศา
เราต้องตั้งใจด้วยนะครับการฉี่มันเป็นมารยาท
ใช่ อ่าถ้าเกิดคุณเอียงสี่สิบห้าถ้าเกิดคุณเอียงเก้าสิบองศาปุ๊บคุณจะโดนตีลงข้างได้ ไปฉี่ใส่ขาเขานะฮะเออนะอ่าลองลองฉี่ดิอ่ะลองฉี่ดิ
ฉี่ธรรมดานะ
ธรรมดาเออ
เราปล่อยไปเลยครับตามสบายเราไม่ต้องไปมองคนข้าง
ๆเออโอเคนี่นะครับการฉี่ถูกวิธีนะฮะ
ก็จะได้
อ้าวอย่างนี้
เฮ้ยเชี่ยไอ้สัส เหี้ย เล่นเชี่ย ตอนนี้เราก็เข้าสู่ช่วงล่าท้าขี้ เขาว่า ประวัติห้องน้ำที่นี่
ขี้ดุมาก
ขี้ดุมากนะครับ
ดุจริง
เอาว่าตอนนี้ เราก็ต้องทำการสำรวจนะครับว่าจะดูจริงอย่างที่เขาเล่าลือหรือเปล่าเห็นบอกว่าห้องน้ำตึกเจ็ดนี่ของจริง
ใช่
ใช่
เราต้องเราต้องมาหาตัวแทนกันละอ่า
ถามว่า
ใครเป็นผู้ใครเป็นผู้โชคดี
ใช่เราต้องหาหนึ่งคนเรามีกี่คนครับตอนนี้
ตอนนี้มีหนึ่งสองสามสี่ห้า
นับเลยครบเลย ตอนนี้เราต้องหาผู้โชคดีนะครับ
ฮะ
แล้วเราก็ได้ผู้โชคดีแล้วนะครับ
ดูแข็งแกร่ง
โชคดีที่สุดนะ
คุณครับได้สิทธิ์ไปล่าท้าขี้
เอาจริง
ผมเคยเจอแล้วครับนอกรายการผมเจอแล้วให้คุณจัดการ
เห็นว่าเรื่องขี้ที่คุณปราบมาทุกที่แล้วนะ
โอเค
เอาว่าเดี๋ยวเรา
พร้อมหรือยังครับ
สัมภาษณ์ผู้กล้าของเราก่อนครับเออคุณอยากจะเห็นเป็นน้ำหรือเป็นชิ้นครับ
เอาเป็นตอน
เป็นตอน
งั้นเราไปกันเลยดีกว่า
วันตอนนี้ได้ผู้กล้าแล้วนะครับเราไปล่าท้าขี้เลย
ครับคุณผู้ชมครับเป็นไงล่ะครับความน่ากลัวของห้องน้ำสุดยอดเลยนะฮะฉะนั้นเนี่ยอย่าปล่อยให้ห้องน้ำเนี่ยน่ากลัวอย่างนี้นะครับต้องให้ห้องน้ำเนี่ยน่ารักน่าเข้านะครับห้องน้ำเราเนี่ยต้องช่วยกันรักษานะครับน่ากลัวจริงๆครับวันนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับขอบคุณครับ
ครับ
อย่าปล่อยให้ขี้ดุนะครับ ครับหลังจากที่เราได้ชมหนังสั้นวิธีการใช้ห้องน้ำของพวกผมไปนะครับ ก็หวังว่า พี่ๆน้องๆทุกคนก็คงจะเข้าใจนะครับว่าทำไมเราต้องทำคลิปนี้ออกมานะครับ เนื่องจากว่าห้องน้ำเนี่ยของมองเทพเนี่ยบางคนก็ยังใช้แบบไม่เกรงใจคนอื่นนะครับ ก็อยากจะให้แบบพี่น้องๆทุกคน เห็นอกเห็นใจ นะครับ ห้องน้ำก็เปรียบเสมือนกับแฟนนะครับ เราต้องดูแลเพื่ออนาคตนะฮะแล้วก็ อย่างหนึ่งนะครับ อย่าปล่อยให้ขี้ดู อ๋ออ๋อ อย่าปล่อยให้ห้องน้ำสกปรกนะครับ กูนั่งคนเดียว แปลกกันเลยอ่ะแล้วก็ เอาว่าสำหรับวันนี้นะครับพวกผมกลุ่ม Godzilla จิ้มแจ่วนะครับ ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจอกันใหม่ครับ